แห่ชื่นชม กู้ภัยใจเกินร้อย มัดศพกับตัวขี่จักรยานยนต์ออกจากป่าอย่างทุลักทุเล ใจนายมันได้ หนุ่มกู้ภัยเวียงป่าเป้าใจเด็ด มัดศพกับตัวขี่จักรยานยนต์ออกจากป่าที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ อย่างทุลักทุเล งานนี้ชาวเน็ตชื่นชมในความใจกล้าอย่างล้นหลาม ล่าสุดโลกโซเชียลได้มีการแชร์เรื่องราวดีๆของหนุ่มกู้ภัยรายหนึ่งทางภาคเหนือ ที่อุทิศกาย อุทิศใจทำงานแบบที่หลายคนไม่กล้าที่จะทำอย่างแน่นอน นั่นคือการเข้าไปนำร่างผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่อย่างยากลำบาก ด้วยการมัดศพไว้กับตัวเองออกมา โดยเพจ Facebook กลุ่มข่าวเวียงป่าเป้า ได้มีการโพสต์เรื่องราวของนายจตุรนต์ดวงรัตน์ ชื่อเล่นน้องฟลุก เป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเวียงป่าเป้า อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย ที่เสียสละทำงานที่หลายคนไม่กล้าทำ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมที่ผ่านมา กู้ภัยสยามรวมใจสยามรวมใจปู่อิน ได้รับแจ้งจากสภ.แม่เจดีว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในป่า บริเวณบ้านจำบอน ตำบลแม่เจดีใหม่ จึงได้จัดเจ้าหน้าที่ออกตรวจสอบ พบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุราว 55-60 ปี ซึ่งทางเข้าป่าต้องใช้รถโฟร์วีลเข้าเท่านั้น ทางกู้ภัยมีแต่รถตู้พยาบาลไม่สามารถเข้าไปได้ จึงได้ใช้มอเตอร์ไซค์ขับเข้าไปในป่าระยะทางประมาณ 6-7 กิโลเมตร เพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา แต่น้องฟลุกยอมที่จะเข้าไปนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาด้วยการห่อศพมัดกับตัวเอง และขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากป่าอย่างทุลักทุเล เนื่องจากรถยนต์เข้าไม่ได้ ภายหลังจากที่น้องฟลุกได้ทิ้งท้ายด้วยข้อความว่าจะทำหน้าที่จิตอาสาตรงนี้ให้ดีที่สุดครับ งานนี้ถึงขนาดกู้ภัยด้วยกันเองอย่างมูลนิธิเพื่อผู้ยากไร้และศพไร้ญาติจังหวัดน่าน กู้ภัยอัศวินม้าขาว ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ต้องใจความกล้าขนาดไหน เอาศพมัดติดหลัง ขี่รถเครื่องออกจากป่า เนื่องจากรถยนต์เข้าป่าบ่ได้ กู้ภัยสยามปู่อินเวียงป่าเป้า สุดยอดแต๊ๆครับ หลังโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาชื่นชมกันอย่างล้นหลาม ในความกล้าความมีน้ำใจ และความเด็ดเดี่ยวครั้งนี้ เพราะไม่ง่ายหรือไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะกล้าลงมือทำแบบนี้ พร้อมขอให้หนุ่มคนนี้มีแต่ความสุขความเจริญในความกล้าและความเสียสละนั่นเองค่ะ